เราจะดูเทรนด์สินค้าใน Amazon ยังไงนะครับ ว่าสินค้าตัวไหนที่เป็นเทรนด์แล้วก็กำลังทำเงินบน Amazon คลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับครับ เราไปดูกันนะครับว่าเราจะดูเทรนด์สินค้าอย่างไงได้บ้างนะครับ นี้ขออนุญาตใช้โปรแกรม Jungle Scout นะครับในการวิเคราะห์เทรนด์สินค้านะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมองเห็นภาพได้ง่ายสุดนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายสุดนะครับ ถ้าเราอยากดูเทรนด์สินค้านะครับ ให้เราไปที่ Product Research นะครับ แล้วเราก็เลือก Category Trend นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเทรนด์สินค้าที่ Amazon บอกเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่ละหมวดนะครับหมวดแต่ละหมวด เพื่อนๆอยากดูหมวดไหนครับ อยากดูเทรนด์หมวดไหนอ่าสมมติว่าเพื่อนๆอยากที่จะขายของเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านะครับ เราก็มาที่หมวด Clothing and Shoe ครับ เราก็หา Clothing and Shoe ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับนะเราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีสินค้าที่ขายดีประจำวันนะครับ เห็นไหมอันดับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเหมือนเช่นเคยเลย คราวนี้เราสามารถเจาะลงไปได้อีกนะครับว่าเราจะดูเป็นประเภทไหน เช่น เป็นสำหรับเด็กสำหรับผู้ชายนะครับสำหรับผู้หญิงหรือว่าภาพรวมก็คือยูนิเซ็กทั้งหมดเลย หรือว่าจะต้องการแค่ดู accessory ต่างๆนะครับ เราคลิกเข้ามาดูได้ครับอ่าหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเจอสินค้าที่เป็นเทรนจริงๆนะครับอ่าอ่ะเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับ เราอยากดูอะไรเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ลองเลื่อนดูไปก่อนนะครับ เราจะหาอะไรมาขายนะ เราก็ลองเลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับอ่าจนกว่าเราจะพอใจนะครับสมมติว่าผมจะขายตัวตัวนี้นะครับ ผมคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้มันเป็นเหมือนโฟมนะ โฟมที่รองรองเท้านะครับ โอ้อันนี้ก็เรียกว่าน้ำหนักเบามากเลยนะครับ ข้อดีของการ Jungle Scout ก็คือมันบอกด้วยนะครับว่าสินค้าสินค้าตัวนี้อยู่ในกระแสหรือเปล่าเห็นไหมเราจะเห็นกราฟนะครับว่ามีขึ้นและลงนะครับ เห็นไหมอ่านะครับ คราวนี้สินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่ขายได้มากกว่านี้ไหมที่เป็นแนวนี้ เรากดตรงโลโก้ Amazon ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะพาเราเนี่ยไปที่รายการสินค้านี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ที่เป็นที่รองข้างในรองเท้าอะครับ นะครับเรียกว่าขายดีมากนะครับ ขายจนติดเป็น Amazon Choice เลย แค่นี้เองครับ เพื่อนๆก็หาสินค้าแนวเนี้ย มาทำ เอฟ บี เอ หรือจะขายเองก่อนก็ได้ นะครับ นี่คือวิธีการเช็คเทรนด์ของสินค้าบน amazon ดอท คอม นะครับ วิธีการง่ายมากใช่ไหมครับ ถ้าเรามีโปรแกรมใช้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้โปรแกรม Jungle Scout แบบนี้นะครับ ก็ผมมีคอร์สเรียนนะ นะครับ เป็นคอร์สเรียน Amazon นะครับ ก็คือคอร์สเรียนตัวต่อตัวผ่าน Zoom นะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นจน ขายของได้นะครับ แล้วก็ดูแลต่อเนื่องเนี่ยให้ หก เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แถม Jungle Scout เนี่ย ไปใช้ฟรี สาม เดือนนะครับ เนื่องจากว่า Jungle Scout มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ ผมจะให้เฉพาะคนที่ เรียน Amazon ตัวต่อตัวกับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับคอร์สเรียนนะครับ ก็ ทัก ไลน์ แอดนี้มานะครับ เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับคอร์สเรียน Amazon ก่อนได้นะครับ สอนหาสินค้าแบบนี้แหละครับ เอาไปทำ เอฟ บี เอ นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ